สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่เอาบอบโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคะเนียสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดาวละออ Eat in Norway วันนี้นะคะ ดาวได้มะม่วงดองมาค่ะ นี่ค่ะ เป็นซองแบบนี้เนาะ น้ำลายไหลเปรี้ยวปากมาค่ะ มากินกัน ก่อนอื่นเราต้องตัดถุงก่อน มันมีน้ำดองอะเนาะ ชิมดูน้ำก่อน เชีย เชีย มันไม่สะใจทุกคนใส่จานใหญ่เลย ไม่มีข้าวคั่วนะคะทุกคน ข้าวคั่วดาว ลืมคั่ว ถ้าใส่ข้าวคั่วไปจะแซ่บกว่านี้ค่ะ อืม หอมเยอะๆ ถ้ามี ข้าวคั่วแล้วก็ น้ำตาลทรายแดงนะจะอร่อยกว่านี้น้ำตาลทรายแดงอันนี้ดาวมีน้ำตาลทรายขาว ไม่อยากคิดสภาพตอนพี่ชายเข้ามาในบ้านนะทุกคน คือที่เนี่ยมันเป็นอากาศบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ แล้วกลิ่นอะตลบอบอวนเลยจ้ากะปิจ้ากะปิไทยแลนด์ ตอนนี้พี่ชายอยู่ข้างนอกอะค่ะ แต่ก็บอกอยู่ว่า มันจะอัดจะอัดคลิปวิดีโอกิน อะไรสักอย่างนะ อย่าเพิ่งเข้ามาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้วแต่เธอ พี่ชายก็รู้เลย ต้องกินอะไรสักอย่างที่กลิ่นแรงแน่นอน <laughs> ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกินต่อก่อนนะคะ น่าจะกินให้หมดถุงหนึ่ง อันนี้เอาไว้กินทีหลัง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย